พี่ลองยืดขาแบบสบายๆดูนะคะ แล้วมันหย่อน แต่ตรงนี้จะหยุดนะ
อันนี้คือมันเป็นเพราะเขาออกกำลังกายเยอะ
ใช่ tense เยอะ tense เยอะมาก ถ้าอยากไอหรืออยากตะโกนอยากร้องให้ออกมาเลยนะคะ ว่ามันจะมีเรื่องของปอดแล้วก็มีเสมหะที่ติดค้าง ให้เราช่วยเนี่ยเขาก็ยกออก
ขึ้นไปแล้วอะเหมือนไม่รู้เรื่อง
ใช่ อะไรนะคะ
เหมือนไม่รู้เรื่อง
เพราะอย่างที่วันนั้นที่เราดูใช่ไหม ก็มีปัญหาคือเรื่องปอดแล้วก็ข้อมือจะไม่ใช่แค่นี้จะต้องมา
ไปที่คอ
ทั้งหมด นะ ซึ่ง ส่วนใหญ่ Raindrop มันอาจจะ ช่วยไม่ได้เท่าแค่นี้แต่ว่า อาจจะเพราะได้ Raindrop ไปด้วย
อืม
ถึง
โอ้ ไว้ปลดจะไปเลย
ได้
โอ้
ปึ๊บ
Amazing มากเลย
Amazing เลยทีเดียว
หายเลย
อย่างที่ว่าที่เดียได้ Raindrop ไปด้วย
ครับเนี่ย ตอนแรกก็จะทำสบายๆออกเลยครับใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันไม่เลย
ถ้าสมมติอย่างสั่นเพราะว่าเป็น สั่นพาร์กินสันมันก็คือสั่นจากระบบประสาทคนละระบบแต่ว่าเนี้ยมันสั่นจากระบบประสาทผ่อนคลายสั่นจากระบบประสาท parasympathetic system อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ แต่มีจุดหนึ่งที่เราไม่ได้ผ่อนคลายคือเราทำให้กล้ามเนื้อมัน tense นะครับ
เราทำให้กล้ามเนื้อมัน tense แต่ว่าเราต้องสั่งให้ระบบสมองของเราค่ะผ่อนคลายซึ่งไม่แต่ว่าเราต้องทำให้ตรงนี้มัน
ครับ
tense เพื่อที
เพื่อจะนำทาง่
จะนำทางมัน
อ๋อ โอเค
นะคะแต่ว่าตรงสมองของเราเนี่ยเราต้องสั่งให้เราแบบผ่อนคลายอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พอเราผ่อนคลายเราเป็นแบบโหมด parasympathetic mode เนี่ยมันถึงจะสามารถ นำกระแสของเราอ่ะเข้าไปช่วยนะที่มันติดขัด
อืม
นะคะตรงกล้ามเนื้อที่มันติดขัดจุดที่มัน emotion เขาบอกว่า emotion มัน stuck ในร่างกายเรานี่แหละตรงจุดต่างๆไอ้นี่มันก็แค่เหมือนกับว่าเราก็แค่ให้กระแสประสาทไปสั่งไอ้ที่ emotion stuck อยู่หรือว่าตรงที่กล้ามเนื้อที่มีปัญหา หรือเป็น fascia หรือ psoas muscle อะไรพวกเนี้ยค่ะ